ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปทุกๆท่านเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวย พร Channel นะคะพี่น้องเด้อสาธุสาธุเด้อพ่อเอ้ย ค่ะมื้อนี้ก็ เอาบุญมาฝากมาตอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้มอบ สิได้มอบกุดให้ปู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะแล้วก็อีกสำคัญก็คือ ตามต่อเลขห้าน้อยน้องนัดฝากตอนพ่อแม่พี่น้องปองไปคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับ เอฟ ซี หรือว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ แอดก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจาก ทางช่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะเดี๋ยวได้ตัวดีตัวเด็ดอันไหนฝากตอนเดี๋ยวแอดสิไปสัมผัสน้องนัดเนาะค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะพี่น้องเด้อกดกระดิ่งไว้ค่ะเวลาเฮาแจ้งข่าวเด็ดๆหรือว่าคลิปเด็ดๆไปพี่น้องป้องไปก็สิได้เห็นพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สาธุสาธุเด้อกุดปูงามแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะผู้ใดก็อย่ามาเผาเด้อ
เรื่องคุณเด้อ
ค่ะ
สื่อสารให้คุณกำลังงาน
ค่ะ นะครับ อืม
ปูเพิ่นนั่น เพิ่นสิมาถวายของขึ้นพี่เลยบ่ปูอยู่พี่บ่
ค่ะเดี๋ยวสู้ ค่ะเดี๋ยวเฮาคุยกันได้ ไอ้มอบ ค่ะน้องนัทสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะโอ้ยดีใจน้ำ เอฟ ซี เนาะลูกเนาะเมื่อวานนี่
ค่ะ
ค่ะได้ ได้เทิงน้อยได้เทิงเล่าว หนึ่งหานี่มาคักมาแน่เทิงน้อยสองน้อยเล่าวสองโอ้ยเล่าวหนึ่งมันนี่เว้าสู่ฟังแน่เมื่อวานนี่ตอนสัมภาษณ์ตอนแรกคือว่าถือเป๊ะๆแล้วมันเป็นจังใดก็คือเขียนเขียนลงบอ ตัวที่มันออกบ่ได้เขียนลงตัวเล่าว
เพราะว่าบารมีบางคนก็ยังบ่ทันถึงจ้ะ
ค่ะบารมีบางคนยังบ่ทันถึง
จ้ะ แม่น
ก็เลยให้เพิ่นฟังเอา
จ้ะ
ผู้ใดฟังได้ก็คือได้
จ้ะ
แสดงว่าผู้ที่ฟังได้นี่ก็คือบารมีเขาเจ้าฮอดแล้วเขาเจ้าเขาเจ้าได้โชคแล้ว
แม่นจ้ะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะให้โชคอีกคือเก่าจ้ะ ฮานอย
ค่ะโอ้ค่ะ
จะให้รวยประมาณห้าร้อยล้านหกร้อยล้านพู้นล่ะ
ค่ะโอสาธุค่ะก็ขอให้ได้เนาะให้เฮงให้ปังให้ดังให้รวยซึ่งเมื่อวานนี้แอดแจ้งข่าวกันเด้อค่ะเพราะว่าแอดบ่ได้เป็นคนเขียนแต่อย่างใดคือน้องเพิ่นเป็นคนเขียนแล้วแอดก็ลอกตามน้องเพิ่นแต่ที่เพิ่นบอกมาก่อนว่า ห้าสามเจ็ดหนึ่งห้าล่างลาวหนึ่งห้านี่ก็คือ เพิ่นบ่เขียนลงคือว่าบารมีบางคนยังบ่ฮอด
จ้ะแม่น
ก็เลยบ่เขียนให้
จ้ะ
ก็เลยให้ฟังเอา
จ้ะ
โอ้ค่ะนี่ก็เป็นสุดยอดค่ะคุณพ่อค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันค่ะพรพารวยค่ะพ่อค่ะพอดีขอพ่อน้ำนองขึ้นสุพารวยฝากน้ำใจ เอฟ ซี ทำบุญกับน้องนัดค่ะค่ะมอบให้แล้วเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ น้องนัดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะซึ่ง
ขออวย จ้ะ
ซึ่งกุดกสิสร้างทางพุ่นอีกของน้องนัดเนาะ
สร้างทั้งคนอีกจ้ะ
ค่ะเพราะนางนัดเป็นสายปฏิบัติธรรมนะคะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะก็ขอพรฝาก เอฟ ซี น้ำเนี่ยค่ะน้องนัดค่ะ
ยตังพระอัญญาสโตปราหันเตปราหินตังพุทธไรเจสปะปะหันตตโรกระยมัสตโรปะระหจาระจโรมจิกัสโมตระหันจโรตเรยโปพระหันตโรหวยฮานอยสกุประอัญญาสติปตระหัสโจยมตโรหวยลาวสกุประอัญญโตสติประหันตโยสกุปโรหวยฮานอยสปประอันตโรปะหิงมิหิงปังปังสาธุปนะอเยสตาพโร ได้ร้อยล้านพันล้านห้าหมื่นล้านสองร้อยล้านสาธุเอ็นตังภควันตาสัพพะขิเตภควาสาธุ
ค่ะ ค่ะบัดนี้สาธุสาธุค่ะบัดนี้แม่พรสิขอคือเก่า เอฟ ซี สิเน้นมาตรงหกโมงสิบห้ากับหกโมงครึ่งแล้ววันนี้ทางอุบลว่าแอดก็ฝากตอนทางอุบลน้ำแน่ขอหกโตขอสี่โตน้ำสี่โตนี่คือทางผักทางเฮาแต่ว่าถ้าหกโตสิทางอุบลทางมุกดาหารเขาเจ้าสิเล่นให้ได้เทิง เอฟ ซี สองกำสองฝ่ายมีกำหนึ่งเล่นสี่โตกำหนึ่งเล่นหกโตแม่พรก็เลยสิขอน้องนัดว่าคุยกับปู่กับย่าให้แน่ว่าให้ได้เทิงหกโตได้เทิงสี่โตได้บ่คะหน่อย
เพิ่นบอกว่าได้หกตัว
ได้หกโต
แล้วก็ได้สี่ตัว
ค่ะโอสาธุค่ะสาธุสา
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิเขียนให้มื้อนี้เด้อจ้ะ
ค่ะโอเค
เดี๋ยวขอไปคำชะไปคำชะโนดเพิ่นก็สิเขียนให้ทันทีเลย
ค่ะแต่ว่าตอนนี้เฮาสิต้องลงคลิปสิขอปู่กับย่าเขียนให้ก่อนได้บ่ห้าน้อย
ฮานอย
ห้าน้อย
เพราะว่าลาวมื้อนี้บ่มี
ห้าน้อยก่อน เล่ามื้อนี้บ่มี
จ้ะฮานอย
เอาแต่ห้าน้อยอย่างเดียว ค่ะถือให้จ้ะ
หกตัวบ่
ค่ะหกตัว ห้าน้อยแม่น เขาเจ้าเล่นหกตัวกับสี่ตัวแม่น ทั้งห้าน้อยทั้งเล่าว บัดนี้ก็แยกมาเป็นปกติคือเก่าบัดนี้เฮาเขียนเขียนคือน้องนัดเขียนให้เขียนคือเขียนสามตัวแล้วก็สองตัวจบรายการเลยค่ะ อืมถ้าถ้าสามตัวถ้าสามตัวสิจับ อืมค่ะ โอ้ค่ะนี่เด้อพี่น้องค่ะถ้าผู้ใด มักกะจัดผู้ใดขัดกะผ่านเนาะค่ะเดี๋ยวแอดสิไปคัดลอกอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะนี่ละโตลายมือเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะก็ฝากไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ อันนี้จัดตามใจแฟนคลับเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะน้องนัดค่ะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเพราะว่าสิเดินทางไปคำชะโนด เอฟ ซี สิถาเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ค่ะจังใดก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคหมานสู้คู่สู้คนค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะบัดนี้ก็สิหวัดดีคุณแม่เลยได้อบาทนี่ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องนัทขอบคุณค่ะเดินทางต่อค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะสโตมตราอันเดเซ
คุณแม่ใจดีแสนสวยทุกทุกท่าน
สิไป
ค่ะ
สิไปแล้ว
ค่ะสิไปแล้วค่ะแม่วันนี้
เอาบ่สากินข้าวน้ำมู
ค่ะ ค่ะไป
ไปอยากออกโทษทัดน้อยไปที่
คุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีคุณแม่ทุกทุกท่านนะคะ เด้อคุณแม่สายบุญค่ะ คุณแม่สายบุญค่ะแล้วสวัสดีค่ะ คุณพี่ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สิไปวัดแม่สิไปวัดเฮ็ดบุญแล้วก็สิไปบูชาพญานาคให้น้องนัดค่ะแม่มีเจ้าภาพเพิ่นบูชาพญานาคให้น้องนัดค่ะ
ดอกไม้เอามานำอยู่เด้อ
ค่ะ เอา
จ้ะ
อืม
นี่
อ้าวบ่เอา เอาน้องนัดเอาแม่เพิ่นเอามาให้แล้ว
ข้อยสิเห็นว่าหมู่เจ้าบ่ใช้
ค่ะนี่เด้อค่ะ
สิไปใช้แท้ยังคนจะได้เอามา
พวกจักบ่บอก
อืม จะเหลือประมาณ เดี๋ยวได้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งนะคะพี่น้องเด้อเพราะว่ายังบ่ได้เวลา ค่ะก็แจ้งเนาะค่ะเนาะหลายๆท่านก็สิว่าแอดมินเป็นหยังค่อยบ่เขียนตัวมันถึกเนาะก็ทราบตามกันเนาะค่ะค่ะคุณแม่ก็กำลังได้คุมาหยังมู่คันข่าวคุเขามาจังหันค่ะสวัสดีค่ะแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คู่เดี๋ยวมันใส่ขยะ
ค่ะ ค่ะกากราบเรียนพี่น้องป้องไปทุกๆท่านเนาะค่ะแอดมินบ่ได้มีเจตนาบ่ลงตัวเลขแต่อย่างใดเนาะค่ะถ้าผู้ใดฟังก็เป็นที่ชัดเจนเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นที่ชัดเจน เพราะว่าน้องว่าซื้อเบิ่งแล้วบารมีบางท่านยังบ่ฮอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ผู้ใดฟังคลิปดีๆก็สิได้โชคได้หมานไปตามๆกันเนาะ ลาวฮานอยเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ตัวดีตัวเด็ดฝากตอนเนาะค่ะผู้ใดขอหกโตก็ได้หกโตผู้ใดขอสี่โตก็ได้สี่โตจัดให้ถือใจแฟนคลับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู้ขู่สู้คนเนาะค่ะ ให้พิษใจโตถือใจเพิ่นกะซาเนาะค่ะพี่น้องเนาะแอดมินสิเป็นคนแบบนี้แหละค่ะพี่น้องค่ะพิษใจ ให้ถือใจ เอฟ ซี จังไดก็กราบขอโทษขออภัยเนาะค่ะในคอมเมนต์ที่คอมเมนต์มาว่าแอด น้องให้อีกตัวเขียนอีกตัวไม่ได้เรื่องเลยเนาะค่ะอันนี้ สิเอาไปพิจารณาเนาะค่ะแต่ว่าแอดมินบ่ได้เป็นคนเขียนค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าน้องก็ได้ฟังจากน้องนัดชัดเจนเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบ่ได้เจตนาที่สิบ่ได้ลงตัวเลขแต่อย่างใดเนาะค่ะเมิดเปเลอร์อยู่นี่เนาะค่ะที่บุกป่าฝ่าดงมานี่เพื่อ เอฟ ซี โดยเฉพาะเลยค่ะ เอฟ ซี ได้มีความสุขของทางแอดมินเป็นอย่างสูงเนาะค่ะอยากให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะค่ะมีโชคมีหมานมีโชคมีชัย จังได้บุกป่าฝ่าดง นอนวันสั้นขาอยู่ในดงในป่ากันนอนเพื่อ เอฟ ซี อยากให้ เอฟ ซี ได้ตัวดีตัวเด็ด หรือว่าอยากให้ เอฟ ซี ได้โชคได้หมานเนาะค่ะทำทุกอย่างเพื่อ เอฟ ซี ค่ะพี่น้องค่ะกะจังไดกะ ขอฝากบุญถึงพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะค่ะ เดี๋ยวตัวเลขแนวทางแอดสิแปะ ในคลิปฝากตอนอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ ค่ะเมื่อนี้ก็ได้เตรียมพร้อม น้องนัทได้ยังไงไปแล้วลุงนี่
พวงมาลัยเอาห้อยนรก
โอ้เพิ่นค่ะโอ้จิตใจก็งามสาธุสาธุค่ะนี่เด้อเพิ่นให้แม่พรซื้อพวงมาลัยให้แม่พรหอยหนารถพร้อมเด้อค่ะ พี่น้องค่ะจักสิอวยไปทางใดขอสิพ่อสิบนาทีค่ะพี่น้อง ค่ะมันร่างเทื่อการเฮ็ดชีพเฮ็ดข้าวนี่มันก็ลำบากอยู่เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะบ่ได้มักง่ายปานใดเนาะค่ะเอายิ่งตัวเลขอีกเทื่อนึงเนาะสุเลขาเขียนงามๆให้อีกจักเทื่อนึงนี่ อืม เนาะ เขียนวันที่วันหยังนำได้อลูกเด้อเดี๋ยวเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะตั้งขากล้องก่อน เดี๋ยวขอเขียนวันที่ให้ เอฟ ซี ค่ะ พี่น้องป้องไปค่ะนี่ก็เป็นตัวดีตัวเด็ดเนาะค่ะ จากน้องนัดวันนี้เด้อค่ะ ผู้ใดมักตัวใดก็จวดจาดฟาดบึ้มไปโลดเนาะค่ะ ผู้ใดบ่มักก็ผ่านไปทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นเนาะค่ะถืกผิดอย่าว่ากันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะก็อยากให้โชคให้มานอยากมีโชคมีชัย อยากให้ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีเงินเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะค่ะบ่ว่าสิเฮ็ดอยู่บ้านหรือว่าเฮ็ดอยู่ไสก็ขอให้มีเงินกินเงินทาน เงินเก็บเงินสร้างเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณในสายท่านน้องนำใจ เอฟ ซี อยู่ว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ในประเทศเนาะค่ะที่ร่วมบุญกับน้องนัดมากก็ขอให้ได้กลับไปร้อยเท่าพันเท่า คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้เท่าทวีคูณให้ประสบความสำเร็จให้ครอบครัวฮงเฮืองเหลืองเหลื่อม ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดกาขอจบไว้เพียงส่ำนี้แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้เงินไหลกล่องทองไหลมา สู่ขู่สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ